กระแตอาร์สยาม แจงดราม่าคนผิดหวังมีภาพกราบไหว้ ครูกายแก้ว ลั่นใครอยากไหว้อะไร สบายใจก็ทำไปสิทธิส่วนบุคคล หลังจากเกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียล เมื่อมีคลิปวิดีโอของนักร้องลูกทุ่งสาวคนดัง กระแตอาร์สยาม กราบไหว้ ครูกายแก้ว ณ บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวออกมาโดยมีเพจดังเพจหนึ่งได้แคปภาพมาโพสต์ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ในโลกออนไลน์ขายหนังสือสวดมนต์ ในโลกคนไหว้ปีศาจเล็บเจล จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า ผิดหวัง ล่าสุด กระแตได้ออกมาเคลียร์ดราม่าดังกล่าวแล้วว่า จริงๆแล้วตัวกระแตเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หน่อย ซึ่งทางหน่อยมี ครูกายแก้ว เป็นอาจารย์อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวกระแตนับถือพระแม่กาลีเป็นองค์หลัก และงานนั้นท่านเชิญไปเราก็ไป โดยกระแตอาร์สยามได้ชี้แจงด้วยว่า การไหว้เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน เราไม่รู้หรอกว่าปูนหินอิฐตรงนั้นเป็นอะไร เราแค่ยกมือไหว้เพื่อทำความเคารพ บางคนไหว้ยันปลวกไหว้ยันรกแมว เราไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหน หนูก็ไม่รู้หนูไป เพราะว่าเขาไหว้เราก็แค่ยกมือไหว้ แต่เป็นคนที่ไหว้ทุกศาสนาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคล ใครอยากไหว้อะไรสบายใจก็ทำไปไม่เคยชวนทุกคนมางมงาย บางคนบอกว่าผิดหวังจังไม่เป็นไรค่ะ ผิดหวังได้อยากให้ทุกคนไม่ต้องมาคาดหวังกับกระแต การที่กระแตไหว้กระแตแค่เคารพไม่ได้เชิญชวนอะไรขนาดนั้น หนังสือสวดมนต์ของกระแตไม่ใช่การเชิญชวนทุกคนมาไหว้ผี มันเป็นหนังสือที่มีบทสวดมนต์ที่มีทั่วไป แต่บางบทกระแตได้มาจากการไปปฏิบัติธรรมและเงินที่ท่านซื้อกระแตบอกตลอดว่า จะเอาไปสร้างโรงเรียนไปทำประโยชน์หลายอย่างกระแตพยายามรวบรวมให้ได้10 ล้านเพื่อทำบุญทั้งหมด 10ที่ใครอยากทำบุญกับกระแตก็สามารถซื้อได้เท่านั้นเอง กระแตอาร์สยามยังได้สรุปเรื่องครูกายแก้วด้วยว่า ทุกที่มันมีผีมีเปรตหมดมันอยู่ที่คนจะศรัทธาอะไรสำหรับเรื่องครูกายแก้ว กระแตว่าเรื่องอัตลักษณ์ของท่านมากกว่าที่ทำให้คนอาจจะกลัวแต่ทุกอย่างมันแล้วแต่คนจะศรัทธา อันนี้เราไม่ก้าวล่วงดีกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนับถืออะไร ไม่อยากให้ดราม่าว่าใครไหว้อันนี้จะต้องเป็นคนเลวไหว้ครูกายแก้วแล้วต้องไม่ดีไม่ใช่อย่างกระแต ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้บิดามารดาจบ